สวัสดีครับ แล้วนี่เรากลับมาพบกับสามหนูที่คุ้นเคย
อ๋อ
มันจะเป็นเสียงแบบ
เออ
เปิด ulti แบบมุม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 อะไรสักอย่างแหละ
ก็สามหนูจริงๆอ่ะ คือวิ่งหาของอย่างเดียวเลย ไม่เจอใครให้ยิงเลยอุตส่าห์มาเต็มตี้
เวลาไอ้ แบบอะไรนะมันมันจะ stealth ไอ้จากสแกนใช่ไหมล่ะ
นึกว่าจะได้บูบาแบบปึ้งปังปึ้งปังเปล่า
เสียงมันจะเป็นแบบก้องกังวานเลย
วิ่งทั้งแมป
ถ้าในตึกแอดมินเนี่ยฟังชัดชิบหาย
วิ่งเก็บของทั้งแมป ไม่มีอย่างอื่นให้ทำเลย วิ่งเก็บอย่างเดียว
ทำไมทีฉันมันเกลือได้อย่างนี้
คือวิ่งอย่างเดียวจริงๆนะ
เสียงยิง
เสียงอะไรอะคนนะ
ไม่เจอใคร
นี่ไงนี่มึง
ไม่เจอแม้แต่เงา เจอแต่ อ่า กระเป๋า เจอศพที่เขายิงกันไปแล้ว
แม่ง quest ตรงนี้ฉันไม่มีคีย์การ์ดเปิดห้องเลยวะ
อ่าแล้วก็เลยเป็นรูดศพ แต่ซึ่งมันก็ไม่มีของให้เราเอาอะ
ใครมีบ้าง
แล้วของก็โดนรูดหมดแล้ว เพราะเราเข้าไปช้า
ห้องบนเนี่ย
แล้วหวาเราช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องดูก่อนว่า มันหมดไปหรือยังแต่คิดว่าน่าจะ
ไม่รู้อะ
มันต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ
มีอยู่นะ
ช้าละมั้ง
ใช่ quest นี้ข้างในต้องใช้คีย์การ์ดแต่ฉันไม่มี
โอ้พิชชี่มี
อ่ะ เปิดอ่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
สวยงาม
เปิดแล้วทำไมฉันไม่เข้าไปอ่ะ ยังนะ
quest อะไรอะ
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องไปเอาของในนั้น
อ๋อนี่ไงให้เก็บอันนี้
แล้วฉันเปิด แต่ไม่เข้าไปเอาของ
ชี้มาเปิดดิเผื่อได้
เป็นอะไรวันนี้เบอร์อะไรก่อน
การ์ดการ์ดเนี่ยนะ
ไม่ไม่มันคือไอ้ขวดอ่า A
คีย์การ์ด ก็ก็ยังดีวะ
เอ ไอ Med อะไรสักอย่าง
คือความรู้สึกแม่งโคตรเสีย
แม่งเดี๋ยวนี้แม่งไอแบบมองข้ามฝาท่อไม่ได้จริงๆไง
คือแบบ เปิดแล้วมันหมุนหมุนแต่มันไม่ได้ของดีๆออกมา
แผ่นอะไรนะเรียกแผ่นอะไรวะแผ่นไฟเบอร์
เสียลมเวอร์
เนี่ยพิชชี่
สามล้านกว่าเลย
โอเคก็ไปกันต่อ
ชี้ก็ได้อะ
แล้วก็เดิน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 ไปเรื่อยๆ
แล้วก็อะไรนะไอ้ตู้เซิร์ฟเวอร์แม่งเจอโง่ๆไอ้แม่ง
เพื่อไปฟาร์มของข้างหน้า
ใน
แต่มันเงียบมากเลยอะ
ในอะไรวะในลิ้นชัก
แทบไม่ได้ยินเสียงสู้
ขาว
ยังอยู่นี่
เหมือนจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำมั้ง
ๆใช่ไหม
บอทยังอยู่
มีแต่เสียงยิงบอท ฝั่งเราเนี่ยแหละไปยิงบอท อะ
ฆ่ามัน
เฮ้ยแม่งเอ้ย อึดอะไรขนาดนั้นน่ะ ไหน ของดี ไหนจะของดี เออ ถอยเยอะไป แล้วคือตัวเนี้ยมันต้องยิงเปิดหมวกอะ
โอ้ยกระสุนตลกหมด
เออ และแล้วดูมัน drop ของนะ แต่ตัวนี้ต้องยิงเปิดหมวกนะ ไม่งั้นยิงไม่เข้านะ
ส่วนใหญ่จะมีตัวใส่เบเล่แดงอะที่จะได้ของดีๆ
เราเจอกับ หมวกแตก
แต่อันนี้มันเป็นหมวกโม่ง
เอาไปซ่อมเหรอ
หมวกโม่งแดง
ไม่เอาอะ
ได้ยาแดงมาสวย
ซ่อมขายมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยอะ มันมีคนใช้จริงๆเหรอ พี่ใช้แล้วพี่รู้สึกว่ามันเกะกะ
ดีที่เชื่อ
จมดิน
ตอนแรกนึกว่ามันจมดินเว้ยเมื่อกี้เลยไม่ยิงจะเข้าไปเก็บภาพ
โอ้ย
ถ้าแอสฟอลตกรีบรีบช้อนได้ช้อนนะ
เปล่าจริงๆมันนั่งย่อ
ไอ้หลอด
คิดไปเอง ก็ได้สู้แต่กับบอทเนี่ย ฟันไปเหอะบอทอะ เอ้ย อ่ะของม่วงมา
เอา
สองคนนี้เขานึกว่าเขาจะได้เจอกับ
นึกว่าคน
ไอ้เหี้ยบอทแม่ง
เจอกับคนแล้วนะได้สู้แล้วอ้าวไม่ใช่บอทอีก
เออนึกว่าคนเมื่อกี้เสียง
บอทอีกแล้ว
แม่งวิ่งแบบจงใจ
เดินต่อไปจ้ะ
มีคนมาแล้วปะ
มีศพเคลียร์บอท
เดินต่อไปแบบยาวๆจ้า
มีมีมาแล้ว
เงียบละไม่มีละ
คือไม่มีคนเขาเข้ามาฟาร์มแล้วอะเราเข้ามาช้า
เนี่ยความละเอียดเกิน
แต่คือคนฟาร์มเขาก็แบบฟาร์มไวมากนะ
เฮ้ยไม่ละเอียดขนาดนั้น
ไวมากจริงๆ แต่ก็ยังเหลืออยู่อาชิชะเชอะแชะอานาแน่
เขาได้เล่นแฮกคอเลยดิ
ก็ยังดีวะ
ฉันฉันฉันทำฉันทำ
แล้วทำไมลากช้าอะไรขนาดนั้นนะ ถึงขนาดต้องเปิดห้องอะเพราะไม่มีของให้เอาแล้ว เออจะอ่าสีทองก็ได้วะ
บวกกันอยู่นี่หมดเลยอะ
ดีกว่าออกแล้วไม่ได้อะไรเลย
แต่ตี้ชนะไปไหน
ไม่มีอะไรเลย ก็คือเดิน เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดินทั้งคลิป อันนี้ก็ไม่มีอะไร คือมันไม่มีอะไรแล้วอะ มันมีแต่ body block box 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 ที่แปลว่ากล่องนะ กล่องศพอะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงยิงแถวอีรอดอะอีรอดยิงอะไรอะ
บอทบอท
ไม่ใช่บล็อกแบบว่า บล็อกกระสุน บล็อกทางนะ ไปอย่างยากลำบากก็ต้องไปแล้วพบกับ นั่นแหละครับ อ่า ไปที่อื่นต่อ ทางเข้ายากๆ ปีนยากๆ เดินยากๆ ก็ไป เผื่อได้ของ ไม่ได้ ที่เข้ามาไปๆคือไม่ได้ อันนี้ของแดงแน่ๆ ท่อครั้งนี้เปิดเจอของแดง รอบนี้ต้องของ ม่วงไง
เชื่อมันเลยอีกหนึ่งนาทีอะ
กลับเถอะ ออกเถอะ ถ้ามันจะไม่มีอะไรขนาดนี้ก็ออกเถอะ อย่าฝืน อย่าฝืนชะตา ไปเถอะ จริง กลับบ้านเนาะ
เล่นโคตรเกรียนอะเมื่อวานตีจีเนี่ยแม่งปูสโมกเสร็จแม่งเอามีดไล่ฟันจะรั่วเลย
เลิกเล่น แต่คลิปดีกว่า ไปแล้ว บุย
จัดหมด เอ็ดเป็ด แต่รู้แค่ว่าอะไรนะไอ้ลูน่ากับเทมเพสน่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าเข้าหน่วยคนละสังกัด